นี่ก็เป็นการหุงข้าวแบบโบราณนะครับ แต่แค่ใช้เตาแก๊สเหมือนเดิมครับ เขาเรียกว่าหุงแบบอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ แต่ว่าเราต้องดงอ่ะ นี่เราคนไม่ให้ข้าวมันติดหม้อนะครับไม่ให้ติดก้นหม้อครับ แต่พอข้าวเริ่มสุก เราก็ ไปดูขั้นตอนกันครับ หลังจากที่เราเทน้ำออกนะครับเทน้ำออกให้มันไม่เป็นเส้นนะครับให้น้ำไม่เป็นเส้นนะครับแบบหยดติ๊กๆแล้วเราก็พอนะครับแบบเกือบแห้งนะครับ แล้วก็เบาไฟหรี่ไฟไว้ครับ อ่าโอเคประมาณนี้ นะครับ วางไปเลยครับ ประมาณ เจ็ดแปดนาทีไม่เกินสิบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันครับข้าว นี่ก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาครับ นี่ครับ สวยมาก โอเคครับได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปทอดไข่กันเลยครับ นี่ก็จะมาตำพริกกระเทียมครับทำน้ำจิ้มราดไข่เป็น น้ำราดครับ เป็นพริกเกลือครับ พริกขี้หนูครับ กระเทียม ผมก็จะเอาเยอะหน่อยนะครับเพราะชอบกินเผ็ดครับ แล้วก็ ใส่เกลือมาครับ ก็ตำโลด
กินแล้วตักข้าวได้
ก็ตำพอหยาบๆครับทีนี้จะมาปรุงรสครับ น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลเบาหวาน เบาหวาน วันนี้ครับ จะเป็น น้ำปลา บีบโรด พอประมาณนี้ครับ ใส่น้ำเปล่าเพิ่มน้ำหน่อยนะครับ เฮ้ย เหมือนจะเยอะไปหน่อย แล้วก็ชิมดูครับว่าได้รสชาติที่ต้องการยัง ก็ได้แล้วครับ เราจะเอาลงไป เคี่ยวในกระทะครับให้น้ำมันเหนียว เดี๋ยวน้ำมันไว้ติดกระทะน้อยๆครับแล้วก็ ใส่ไปเลยก็คน ไปเรื่อยๆจนให้มันเหนียวหน่อยครับไฟประมาณนี้ครับ
ฮัลโหล
คนไปเรื่อยครับ
อยู่
เดี๋ยวมาดูตอนเหนียวครับ นี่ก็เริ่มเหนียวได้ที่ครับ ก็จะพอแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปราดไข่ครับ แก๊ส
ไม่พูดนะตักเฉย เทพสามฤดู ตอนอ้ำทะแดก อ
โอ้ไข่เยิ้ม
ื ม ตัด ตัด เอานะ
อันนี้โชว์กล้องเลยนะเอาเอาเอาข้าวโชว์กล้องนี่
มายัง
เอา
อืม อูมามิ
เป็นไงครับ อร่อยเต็มเปี่ยม
อร่อยเต็มเปี่ยมโซเดียมเต็มคำ ดีครับ พอแล้วล่ะ เดี๋ยวว่าแต่แต่เมื่อกี้ข้าวชอบกินข้าวจริงป่ะ
อันอันนี้น้ำอะไรครับนี่ นี่น้ำอะไรครับ
น้ำชาชามะลิ
กระกระดกโชว์หน่อยครับ
ชามะลิ
ชามะลิ
ชื่นใจ
อีกหนึ่งคำก่อนจากลา
อื
อืม
ม รวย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 ไม่เกี่ยว อือหือ
เยิ้มๆ